แป๊บนึงพี่พี่สตาฟมาแล้วเนี่ย จะไปแล้วการ์ตูนจะไปแต่งหน้าแล้วใช่ไหมลูก
แต่งหน้าแล้วแต่ว่างงเลยมองหน้าพ่อ
ก็หนูไปรอในห้องนั้นแหละ ปิดปากด้วยนะรู้ไหมอย่าพูดเยอะ เข้าใจไหม
ไหน
พูดเยอะนะห้ามพูดเยอะนะ มันกลิ่นไอมันจะปาก
ทำไม
เดี๋ยวพ่อไปอยู่กับน้องเพราะเขาไม่ให้พ่อเข้าไป
อ่า โดนเตะหลัง
รอดูกันจะรอไป
ตัวใครบีบเมื่อตอนอ่ะ
หืม หืม
ตอนนอนใช่ไหมอ่ะ หนูบีบคอผีอ่ะคอผีมันมาคุยกับหนูอ่ะ ผีคอขาด
ใช่เหรอ
ของจริงเลย
อืม
จริง เป็นผู้ชายหัวล้าน
อืม
บีบคอตายพูดอะไรก็ไม่รู้
ไป กันลูก
เดี๋ยวถ้า แต่งหน้าทำผมจะลุงโทรหานะคะ
ครับ ได้ครับผม ไปแล้วเดินตูนเดินไปแต่งหน้าแล้ว เราเข้าไปรอข้างนอกเขาไม่ให้เข้า